กลับมาที่ช่วงที่สองของปรับกลยุทธ์นะคะคุณผู้ชมขออนุญาตงดรับ เอส เอ็ม เอส ในวันนี้แล้วนะคะส่วนภาพรวมเรื่องของทองคำเราเห็นทองคำย่อตัวลงมาก็จริงแต่พอย่อลงมาก็มีแรงซื้อรับกลับดันกลับขึ้นไปวันนี้ภาพก็เป็นแบบนั้นด้วยนะคะแต่ความเห็นในเรื่องของประธานเฟดสาขาต่างๆที่ยังมีอยู่เกี่ยวกับเรื่องของทิศทางอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐก็ยังสร้างความสับสนอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับกลยุทธ์การลงทุนในวันนี้ทำยังไงดีพูดคุยกันในช่วงของ Gold Outlook by YLG ค่ะ
สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร ศูนย์ สองหกแปดเจ็ด เก้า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 
พูดคุยกันนะคะกับคุณวรุษ รุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของ YLG Bullion and Futures ค่ะคุณวรุษสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณโสภาครับ
ค่ะถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้คุณเจเน็ตเยเลนจะบอกว่ายังไงซะก็จะไม่เร่งรีบในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยแต่พอประธานเฟดสาขาต่างๆเริ่มที่จะมาพูดกันอีกรอบนึงละความสับสนเรื่องของทิศทางอัตราดอกเบี้ยก็กลับมาอีกรอบนึงนะคะกลยุทธ์การลงทุนในทองคำช่วงนี้ลงทุนยังไงดีคะ
ครับ ล่าสุดก็เป็นประธานเฟดบอสตันนะครับนายเอริกโลเซนเก้มีการออกมาบอกว่าอย่าประเมินในส่วนของอัตราดอกเบี้ยในทิศทางที่เป็นลบมากไปนัก
ค่ะ
แล้วก็นายเอริกโลเซนเก้เนี่ยก็อยากให้มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยด้วยนะครับ ซึ่งประเด็นดังกล่าวก็สร้างความสับสนอย่างที่คุณโสภาแจ้งนะครับ แต่ดูเหมือนว่าตลาดทองคำก็จะไม่ได้รับข่าวในเชิงลบกับการออกมาส่งสัญญาณในลักษณะดังกล่าวของประธานเฟดบอสตันมากนักนะครับ ราคาพยายามทรงตัวแล้วก็จะเห็นว่าในช่วงเช้าวันนี้ ราคาเริ่มมีการดีดตัวแล้วก็ rebound ขึ้นมาด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยคิดว่าตัวตลาดทองคำน่าจะได้รับปัจจัยหนุนจากการที่ธนาคารกลางอินเดียมีมติประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงนะครับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ระดับ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในวันนี้นะครับ ซึ่งหากพิจารณาจากการที่อินเดียเป็นผู้บริโภคทองคำมากเป็นอันดับสองของโลกรองจากจีนแล้ว การที่มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง อาจจะจูงใจทำให้คนอินเดียเนี่ยอยากที่จะถอนเงินฝากในธนาคารออกมา แล้วก็เปลี่ยนการ ฝากหรือการออมเงินนะครับ ในรูปแบบของเงินฝากเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นการเก็บรักษาหรือสร้างความมั่งคั่งโดยการซื้อทองคำแทน เพราะว่าอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางในระบบเศรษฐกิจของอินเดียเนี่ยมีการปรับตัวลดลงนะครับ ประเด็นดังกล่าวก็ทำให้ราคาทองคำมีการ rebound หรือมีการดีดตัวขึ้นมานะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเนื่องจากราคายังอยู่ในแนวโน้มหรือโมเมนตัมที่เป็นรูปแบบของการแกว่งตัวนี้ที่ทางย่อลงหรือ sideway down ประกอบกับยังมีสัญญาณเกี่ยวกับประธานเฟดบางสาขาที่อยากจะให้มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยด้วยนะครับ ก็เลยยังคงมีแรงขายทำกำไรสลับออกมา ยังอยากแนะนำนักลงทุนนะครับ ว่าหากราคายังยืนเหนือระดับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ได้ ราคายังมีโอกาสขยับขึ้นได้ต่อ แต่ให้ไปจับตาดูบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ว่าราคาจะ เหนือระดับดังกล่าวได้ไหมหากไม่ผ่านเรายังแนะนำให้ทยอยแบ่งทองคำออกขายเพื่อลดความเสี่ยงครับส่วนหนึ่งเนี่ยในส่วนของวันพรุ่งนี้ในส่วนของตัวตลาดทีเฟกของบ้านเราจะปิดทำการเนื่องในวันจักรีนะครับขณะที่ในส่วนของตัวทองคำต่างประเทศยังเปิดทำการตามปกติ ประกอบกับนักทิศทางหรือแนวโน้มในการลงทุนของตัวทองคำเนี่ยยังเป็น sideway down พอราคาดิดตัวขึ้นเราอยากจะให้ทยอยลดสถานะลงแล้วก็กลับมาถือเงินสด อย่างไรก็ตามเนี่ยการอ่อนตัวลงหรือการปรับฐานลงมาของราคาในส่วนของจุดที่จะกลับเข้ามาเข้าซื้ออีกครั้งหนึ่งเรายังแนะนำใกล้ๆบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมาอาจจะต้องมาจับตากันอีกครั้งหนึ่งว่าราคาจะย่อตัวลงมาแล้วสามารถยืนเหนือระดับดังกล่าวได้หรือเปล่าหากยืนได้ก็อาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งในส่วนของการกลับเข้ามาเปิด long position ครับ
ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้าพอดีเป๊ะเลยนะคะ ก็จะต้อง <laughs> ลุ้นกันเหนื่อยสักนิดนึงว่าจะยืนเหนือระดับนี้ได้หรือเปล่านะคะ
ครับใช่ครับ
ค่ะถ้าไม่ได้ก็รออีกทีนึงว่า หนึ่งพันสองร้อยแปด จะรับอยู่หรือเปล่าอันนี้เป็นภาพรวมในส่วนของทองคำนะคะมาดูกันที่ เซ็ต ห้าสิบ Future บ้าง ซีรีส์ M วันนี้หุ้นใหญ่ๆโดนขายหมดเลยนะคะทำยังไงดีภาคบ่ายนี้ต้องรอ rebound ก่อนไหมคะหรือว่าณระดับนี้ยังมียังมีการเปิด short position ได้อยู่ค่ะ
ครับ ตัว เอส ห้าศูนย์ เอ็ม หนึ่งหก นะครับเนื่องจากอย่างที่แจ้งไปว่าพรุ่งนี้ตลาดบ้านเราปิดทำการนะครับ
ค่ะ
คิดว่าในส่วนของแรงซื้ออาจจะค่อนข้างเบาบางแล้วก็นักลงทุนเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของการเลือกทยอยลดความเสี่ยงลงอย่างไรก็ตามเนี่ยสัญญาณที่เป็นในรูปแบบของสัญญาณขายกลับเข้ามาอีกครั้งหลังจากตัวดัชนีหลุดระดับในส่วนของ แปดร้อยแปดสิบเจ็ด แปดร้อยแปดสิบสาม ลงมานะครับทำให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมรูปแบบ sideway up เสียแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรายังประเมินว่าหากดัชนีมีการปรับฐานลงมาบริเวณ แปดร้อยหกสิบแปด อาจจะเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่เกิดการ rebound หรือการดีดตัวขึ้นนะครับนักลงทุนถ้ารับความเสี่ยงได้สูงจริงๆแนะนำว่าเสี่ยงเปิด long position ในจุดดังกล่าวหวังจังหวะการ rebound แล้วก็ดีดตัวโดยหากดัชนีเริ่ม rebound หรือดีดตัวเราใช้แนวรับเดิมนะครับกลับมาเป็นแนวต้านก็คือบริเวณ แปดแปดสามถึงแปดแปดเจ็ด เป็นจุดในส่วนของการทยอยปิดสถานะทำกำไรขณะที่ปัจจัยที่กลับเข้ามากดดันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการที่แบงก์ขนาดใหญ่สามแบงก์มีการประกาศลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้แล้วก็ไม่ยอมลดอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับก็เลยทำให้มีการคาดการณ์เกี่ยวกับประมาณการเกี่ยวกับรายได้ของกลุ่มธนาคารลดลงนะครับทิศทางราคาน้ำมันที่ยังคงมีการปรับฐานลงต่อรวมถึงในส่วนของหุ้นสื่อสารที่ยังมีปัญหาเกี่ยวกับการเอ่อขอเกี่ยวกับการประมูลใหม่นะครับก็อาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงสร้างมุมมองเชิงลบในระยะสั้นแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเนื่องจากเรายังประเมินในส่วนของแนวโน้มของดัชนีไม่ได้เป็นลบมากนักก็อาจจะมีจังหวะการ rebound หรือดีดตัวซึ่งนักลงทุนก็อาจจะเป็นลักษณะของการเน้นการลงทุนระยะสั้นแล้วอาจจะต้องคำนึงถึงความเสี่ยงและก็วันหยุดในช่วงสัปดาห์นี้เหมือนกันครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้วันหยุดในวันจักรีนะคะ การลงทุนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ Future หรือว่า Gold Future เอง วันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ภาพของ เซ็ต ห้าสิบ Future Series M นะคะ แม้ว่าวันนี้จะเห็นการปรับตัวย่อตัวลงมาเยอะๆ แต่คุณวรุณแนะนำว่าถ้าคุณผู้ชมรับความเสี่ยงได้ ให้รอรับแถวๆแปดร้อยแปด เอ่อ แปดร้อยหกสิบแปด นะคะ น่าจะเป็นจุดที่ลุ้นกับการ rebound กลับขึ้นมาได้ แล้วค่อยไปเปิด long position ที่จุดจุดนั้น ส่วนทิศทางของราคาทองคำวันนี้เราเห็นแรงซื้อสู้กลับมา ส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของธนาคารกลางของอินเดียเขามีการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบาย อินเดียเขาบริโภคทองเป็นอันดับที่สองคุณวรุณบอกว่าก็เลยมีแรงซื้อดันกลับขึ้นมาได้นะคะ แต่ภาพของราคาทองคำยังคงเป็น sideway down ค่ะเนี่ยจะต้องระมัดระวังณจุดนี้เลยเนี่ยตอนนี้สบายใจเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะคุณวรุณบอกว่าถ้ายืนเหนือ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ลุ้นกับการขึ้นไปขายทำกำไร หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ ได้ เป็นไปได้ก็ปิด position ไปก่อนนะคะ แล้วก็ถือเงินสดเพิ่มมากยิ่งขึ้น แล้วค่อยมารอรับใหม่แถวๆ หนึ่งพันสองร้อยแปด เหรียญค่ะ นี่เป็นภาพรวมค่ะที่นำมาฝากกันสำหรับกลยุทธ์การลงทุนผ่านช่วง Gold Outlook by YLG นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะลองมาดูกันในส่วนของปัจจัยพื้นฐาน เกิดอะไรขึ้นตอนนี้มี สี่ แบงก์ใหญ่แล้วค่ะที่มีการประกาศลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ เอ็ม แอล อาร์ ลง ส่งสัญญาณอะไรกับภาพรวมของเศรษฐกิจไทยบ้าง เดี๋ยวกลับมาหาคำตอบกันกับหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะ